ทศชาติชาดก เรื่องพระเตมี ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่ 21 จากตอนที่แล้ว เหล่าพระประยุรญาติ นำโดยพระเจ้ากาสิกราช ได้รีบเสด็จเข้าไปยังอาสมของพระเตมิยราชฤาษี ด้วยขบวนทัพอันยิ่งใหญ่ แม้พระราชฤาษี ก็ได้เสด็จลงมาต้อนรับที่หน้าอาสม ตรัสถามพระราชบิดาว่า พระองค์ทรงปราศจากพระโลคาพาธ และทรงมีพระพรานามัยสมบูรณ์ดีอยู่หรือ แม้พระเจ้ากาสิกราชก็ทรงตอบว่า โยมสบายดี ไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนแต่อย่างใด แล้วก็ตรัสถามต่อไปว่า แล้วลูกล่ะ อยู่ในป่าคนเดียวเนี่ย ต้องลำบากตรากตรำลูกดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรล่ะ พระเตมิยราชฤาษีจึงถวายพระพรว่า แนวป่าที่สงบสงัด ทำให้อาตมภาพ ได้ความสงัดกายสงัดใจ ทั้งโรคภัยก็มิได้เบียดเบียน จึงยังคงพอยังชีพให้เป็นไปได้ แล้วก็ได้อัญเชิญพระราชาให้เสด็จขึ้นไปบนอาสม จากนั้น พระราชฤาษี จึงเข้าไปภายในอาสม นำเอาใบหมากเม่าที่นึ่งสุกแล้ว ออกมาถวาย แล้วทรงเชื้อเชิญให้พระราชาทรงเสวย พระราชาได้ตรัสถามว่า พ่อเตมิยะ พ่อบริโภคอาหารอย่างนี้หรือ พระเตมิยะราชฤาษีจึงตรัสว่า ใบหมากเม่านี้นะ เป็นอาหารของอาตมา บุคคลอยู่ในที่สงัด มีความสงบใจ แม้จะบริโภคอาหารเช่นไร ก็ย่อมมีรสโอชา ขณะนั้น พระนางเจ้าจันทาเทวีได้เสด็จมาถึง พระราชาก็ทรงหยิบใบหมากเม่า ให้พระราชเทวีทอดพระเนตร แล้วตรัสว่า นี่แหละ คืออาหารของพระโอรสของเธอละ ครั้นแล้ว จึงได้ทรงเชื้อเชิญพระเตมิยราชฤาษี ให้เสด็จกลับคืนสู่พระนคร เพื่อเสวยราชสมบัติสืบไป โดยทรงมีเหตุผลว่า ลูกก็ยังเป็นหนุ่ม ควรเป็นที่พึ่งแก่อาณาประชาราษฎร์เสียก่อน ทั้งรูปร่างของเจ้า ก็งามสง่า หากปรารถนาจะอภิเษกกับเจ้าหญิงองค์ใด พ่อจะหามาให้เจ้าตามที่ใจปรารถนา ครั้นเจริญด้วยโอรสธิดาแล้ว จึงค่อยออกบรรพชาในภายหลังเถิด พระเตมิยราชฤาษีจึงถวายพระพรว่า มหาบพิตร บุคคลผู้จะบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ควรจะบวชตั้งแต่อยู่ในปฐมวัย นักปราชญ์ทั้งหลาย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ตรัสสรรเสริญการบรรพชาของคนหนุ่ม เพราะเหตุนี้ อาตมาภาพ จึงบวชประพฤติพรหมจรรย์เสียแต่เวลายังหนุ่ม เพราะเหตุว่า พระราชสมบัติ และฐานะกษัตริย์ที่พระองค์ยินดีพระราชทานให้อาตมาภาพนั้น เป็นเหตุให้ต้องก่ออกุศลกรรมมากมาย ใช่ว่าอาตมาภาพ จะไม่เคยครอบครองราชสมบัติมาก่อน แม้ในอดีตชาติที่ผ่านมา อาตมาภาพก็เคยเป็นกษัตริย์ ได้ครองราชย์อยู่เพียง20 ปี แต่ในที่สุด ก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในนรก ยาวนานถึง 80,000 ปี อาตมาภาพ มองเห็นภัยที่ตนเองเคยตกนรกมาแล้ว ว่าเป็นภัยที่น่ากลัวเหลือเกิน และชีวิตของมนุษย์ก็เป็นของน้อย ในไม่ช้าอาตมาภาพ และแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้น อาตมาภาพ จึงปรารถนาจะหลุดพ้นจากทุกภัยเหล่านั้น พระเตมิยราชฤาษี ใคร่จะทรงแสดงธรรม ชี้แจงสภาพของสัตว์โลก ให้เป็นที่ประจักษ์แก่พระราชบิดา จึงตรัสว่า ผู้ที่จะบวชประพฤติพรหมจรรย์ ควรเป็นคนหนุ่ม ข้อนี้บัณฑิตทั้งหลายปรารถนายิ่งนัก พระองค์คงจะเคยพบเห็นสัจธรรมเช่นนี้มาบ้าง เพราะมันเป็นกฎเกณฑ์ของชีวิต คนบางคน ตายเมื่ออายุยังน้อย ตายก่อนบิดามารดาซะอีก บางคนตายเมื่อยังหนุ่ม บางคนตายเมื่อยามแก่เฒ่า ที่จะไม่ตายเลยนั้นน่ะ ยังไม่มีปรากฏให้เห็นเลย ทุกคนล้วนแต่ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น ฉะไหนเลย เราจะมัวเพลิดเพลิน มัวเมา ลุ่มหลงอยู่ในโลกนี้เล่า โลกมนุษย์ ถูกครอบงำด้วยมัจจุมาร มีพระยามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่เป็นเจ้าแห่งชีวิต คอยกระชากทำลายชีวิต ให้เวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในสังสารวัฏ อย่างไม่มีวันจบสิ้น ฉะนั้น ใครเล่าจะพึงวางใจในชีวิตได้ ว่าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ ความเป็นหนุ่มสาวก็เป็นเช่นกับอายุของฝูงปลา ในแอ่งน้ำ ที่มีน้ำแห้งขอด เมื่อถูกแสงแดดแผดเผา น้ำนั้นก็พลันแห้งไป จะมามัวเมาเพลิดเพลินอยู่ในชีวิต อันเป็นของนิดหน่อยนี้ทำไมกัน โลกของเรา ถูกครอบงำอยู่ทุกขณะ ถูกรุมล้อมเป็นนิจ วันและคืนย่อมไม่ล่วงไปเปล่า เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์ยังปรารถนาจะอภิเษกอัตมภาพ ในราชสมบัติทำไมกันเล่า พระราชาได้ตรัสถามว่า